กราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ปัจจุบันก็ 2,000 กว่าท่านแล้วนะครับ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังไม่ได้ไปบุกฟาร์มไหนนะครับ ก็หยิบลูกนกที่ในบ้านนะครับ ที่มีในบ้านมาถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ ที่ท่านเห็นในภาพนะครับ เป็นสายพันธุ์ fischeri นะครับ สายพันธุ์ fischeri วันนี้มีมาถึง 3 ตัวนะครับ 3 สีเลยนะครับ มี mauve มีโคบอลมีม่วงนะครับ ตัวนี้คือโคบอลนะครับ หรือ dark blue นะ ในภาพอาจจะทึบๆหน่อยนะครับ ตัวจริงก็สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ สีฟ้าๆเข้มๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น violet dark violet นะครับ มี dark factor ด้วยนะครับ เพราะว่าพ่อเขาเป็น mauve นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น mauve นะครับ mauve fischeri นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หลายจุดนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ สิ่งที่เหมือนกันอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ สายพันธุ์นะครับ คือสายพันธุ์ fischeri นะครับ ซึ่งลักษณะเด่นๆของ fischeri นะครับ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าลูกนกนะครับ ต้องมีเส้นตัดกึ่งกลางดวงตานะครับ ลองดูนะครับ ดูในภาพนะ มีเส้นตัดกึ่งกลางดวงตา ด้านหน้าขาวเหลืองก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีของตัวนี้นะครับ มี turquoise blue หรือ parblue หรือ blue 1 blue 2หรือ blue 2นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ สีมันเป็นสีเหลืองนะครับ ใครจะเรียก blue 1 blue 2ก็ได้นะครับ ใครจะเรียก parblue ก็ได้ ใครจะเรียก turquoise blue ก็ได้นะครับ เรื่อง blue 1 blue 2นี่เดี๋ยวมีโอกาสจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือผมกำลังรอผลการทดลองของต่างประเทศอยู่นะครับ ยังไม่ได้ผลสรุปนะครับ เรื่องของการเอา blue 1 blue 2เข้ากับ sapphire นะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามา อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไหนๆที่หยิบมาให้ดู 3 ตัวนี้นะครับ เรามาดูจุดที่มันเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะครับ อะไรคือข้อดีข้อเสียของลูกนกทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เราควรจะเลือกเก็บแบบไหน เลือกเอาแบบไหนไปพัฒนาต่อนะครับ เรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นตัดกึ่งกลางดวงตาชัดเจนนะครับ หลังหัวเทาเข้มเลยนะครับ แล้วก็ หน้าขาวนะครับ แต่หน้ายังขาวได้อีกนะครับ ถ้าเราดูที่บริเวณส่วนหน้านะครับ เรายังเห็นว่ามันไม่ขาวแบบขาว 100% นะครับ มันจะมีสีเทาๆบ้างนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการพัฒนาต่อไปก็คือทำให้มันขาวล้วนๆนะครับ 3 ตัวนี้ไม่ใช่คอกเดียวกันนะครับ มีตัวม่วงกับตัว mauve เป็นพี่น้องกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นโคบอลตัวนั้นอีกคอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ หลังคอเหมือนกันเลยนะครับ กับตัวเมื่อกี้นะ แต่ตัวนี้น่าจะต่างออกมาก็คือมี mutation turquoise blue นะครับ หรือ parblue หรือ turquoise นะครับ หรือ blue 1 blue 2พอพูดถึงตรงนี้ที่ไรก็นั่นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ในที่นี้ให้ เรียกว่า parblue ไปก่อนแล้วกันนะครับ หรือ yellow face นะก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น violet นะครับ หรือสีม่วงนะครับ ก็ลักษณะเส้นตัดกึ่งกลางดวงตาชัดเหมือนกันนะครับ หลังคอไม่คว่นนะ หลังคอไม่คว่นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เหลืองใสนะครับ ไม่ขุ่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโตแล้วนะครับ มันเลยดิ้นหน่อยนะ ตัวนี้นะครับ หลังคอไม่คว่นนะครับ แต่ว่าหน้าดำนะครับ มีเขา นะครับ มีเขาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ขออนุญาตจับนะครับ เห็นป่ะ ตัวนี้หน้าเส้นตัดกึ่งกลางดวงตามีเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เลอะลงมาก็คือบริเวณนี้นะครับ ปลายนิ้วผมตรงนี้นะครับ มันเลอะออกมานะครับ ซึ่งนะครับ โดยทั่วไปนะครับ อาจจะลอกเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับ หรือผัดขนประมาณ2ครั้งนะครับ ก็จะลอกออกหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าในมุมมองของการคัดนกนะครับ ผมก็จะมองว่านกตัวเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจะต้องเอามาใช้นะครับ ก็จะไม่หยิบมาใช้นะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติลองดูเรื่องโครงสร้างนะครับ นกตัวนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ พอสมควรเลยนะครับ ใหญ่มากสำหรับ นกวัยขนาดนี้นะครับ ดูขนาดกะโหลกนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดนิ้วผมนะ ก็ค่อนข้างใหญ่ใหญ่โตเลยนะครับ ก็อาจจะเอาไปปรับเรื่องของโครงสร้างก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Dark Factor เห็นไหมตัวนี้เป็น morph นะครับ ลูกของเขาทุกตัวจะต้องเป็น cobalt นะครับ ถ้าเอาไปใส่กับ blue ธรรมดานะ ถ้าเอาไปใส่กับ morph ด้วยกันได้ morph ทุกตัวนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากได้ Dark Factor ก็ตัวนี้เอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมมีทางเลือกมากกว่า มีทางเลือกมากกว่านี้ ก็จะไม่ใช้นะครับ นกตัวนี้ก็จะถูกปัดตกออกไปนะครับ สองตัวนี้นะครับ เป็นนกที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับผมนะ ถ้าถามว่าดีกว่านี้อีกได้ไหม ได้ครับ ต้องพัฒนาต่อนะครับ สิ่งที่เราต้องทำให้ชัดเจนขึ้นก็คือบริเวณในส่วนของหน้าต้องให้ใสกว่านี้นะครับ หลังหัวก็ประมาณนี้ก็โอเคละ แล้วก็เรื่องของ body นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ ใช้ได้เลยนะครับ กะโหลกหนานะครับ ปากฐานปากหนานะครับ ดูนะครับ เท้าเล็บเท้าใหญ่นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดกับ mew ต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Euwing Pastel Opaline อะไรก็ได้นะครับ คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มี mew pattern นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ไม่ได้มี mutation ที่เป็น pattern นะครับ ก็จะมีเฉพาะ mutation ที่เป็นสีล้วนๆเลยนะครับ อย่างตัวนั้นก็คือมี Dark Factor 2 หน่วยนะครับ ตัวนี้มี Dark Factor กับ ม่วง แล้วก็ turquoise blue นะครับ ซึ่ง3 mutation 3 <laughs> mutation นี้นะครับ มันเป็น mutation สีทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เองก็เหมือนกันนะครับ ตัวโคบอลนี้นะครับ ก็เป็น mutation สีนะครับ ในที่นี้ก็คือ Dark Factor กับ blue นะครับ ทุกตัวเป็น blue หมดเลยนะครับ ทุกตัวเป็น blue หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันมียีนสีอื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างตัวนี้ก็มี3 mu สีเข้ามานะครับ ก็คือ1 Dark Factor 2 Violet 3 Turquoise นะครับ หรือ Parblue นะครับ ก็สวยดีนะครับ นานๆทีได้ลูกนกแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ ถึงแม้จะได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าพอมันออกมาอย่างนี้ก็ยิ้มได้นะครับ สำหรับเนื้อหาสาระในคลิปวิดีโอนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูวิธีการคัดนกนะ 2 ตัวนี้แน่นอนว่าผมเก็บไปพัฒนาต่อแน่นอนนะครับ ไปทำให้หน้ามันขาวขึ้นนะครับ ไปทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็อาจจะเอาไปใส่กับ green นะครับ green หรือว่า green split blue นะครับ ที่เป็น ลูกของ wild type นะครับ หรือเอาไปใส่กับ ใส่กันเองก็ได้นะ 2 ตัวเนี้ย จากลักษณะที่มันมีอยู่ปัจจุบันนี้ก็ดูแล้วก็โอเคนะครับ ถ้ามันเป็นคนละเพศกันก็สามารถผสมกันได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับว่าเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วถ้ามีทางเลือกอย่างกรณีนี้ลงรังมา3ตัว แน่นอนว่าผมก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับ ถ้าถามว่า เนี่ยแล้วตัวนี้ที่เอาออกมันเป็นนกที่มันไม่ดีหรือมันแย่หรืออะไร คือมันไม่ใช่นกที่มันแย่เลวร้ายถึงขนาดว่าใช้งานไม่ได้นก ทิ้งจำเป็นต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ คือมันใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผมมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ผมเลยต้องเอาทางเลือกที่ดีกว่าถูกป่ะครับ ฉะนั้นการที่มีนกลักษณะแบบนี้ออกมา ผมก็ จะปัดออกไปนะครับ เอาไปให้คนที่เขากำลังต้องการวัตถุดิบหรือว่า อยากจะไปพัฒนาต่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ก็เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ให้เห็นหน้านะครับ ช่วงนี้ อืดๆนะครับ โอเค ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ